สวัสดีครับ มาพบกับช่องน้องโฟนมิวสิคนะครับ วันนี้นะครับจะมาทดสอบกล่องแยกแปดไลน์นะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าถามหามาเยอะนะครับ มันขาดตลาดไปนานนะครับ พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ พร้อมส่งนะครับ สั่งมาได้เลยนะครับ Shopee ลาซาด้า Facebook YouTube ไลน์ นะครับ ทุกช่องทางนะครับ เปิดร้านไว้ พร้อมรองรับลูกค้าแล้วนะครับ มาทดสอบนะครับการทำงานแต่ละ channel นะครับ การแยกลายของกล่องตัวนี้นะครับ อยู่ที่เราตั้งค่านะครับ เครื่องดนตรีแต่ละชิ้นแต่ละช่องนะครับ ว่าเราจะแยกชิ้นไหนออกช่องไหนนะครับ เรามีคู่มือให้นะครับ พร้อมบริการหลังการขายนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ว่าจะใช้ไม่เป็นนะครับ มาฟังกันเลยครับอันนี้เสียงผมปรับแต่งไว้แล้วนะครับ สแนร์นะครับ อ่าเดี๋ยวจะคืนค่าให้ดูนะครับ อ่าเสียง snare เดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองปรับ snare ให้ดูนะครับอ่ากระเดื่องครับ ปรับแล้วนะครับ คืนค่ากระเดื่องครับ ค่าเดิมของกระเดื่องนะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองปรับเสียงกระเดื่องนะครับตัวอื่นผมก็ปรับไปแล้วนะครับ เน้นเน้นให้ฟังแค่กระเดื่องกับ snare นะครับ เพราะว่าเป็นชิ้นดนตรีที่เราส่วนใหญ่จะเน้นกันอยู่แล้วนะครับ สำหรับท่านที่จะไปเล่นสดนะครับ จะไปเล่นกีตาร์ใส่ก็ได้นะครับ ก็ตัดกีตาร์ลงนะครับ นะครับกีตาร์ เราก็ตัดลงนะครับ ช่วงไหนที่ไม่อยากเล่นหรืออะไรก็ปล่อย ปล่อยเสียงมานะครับ ก็ง่ายง่ายกว่าเราไปตัด ทิ้งเลยนะครับ ดีกว่านะครับ ช่วยได้นะครับ อ่านะครับ ทดสอบแต่ละ channel ไปแล้วนะครับ การทำงานของกล่องแยกแปดไลน์นะครับ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อมาได้เลยนะครับ ของมีพร้อมจัดส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดสายชุดกล่อง นะครับ พร้อมใช้งานคู่มือการตั้งค่าและบริการหลังการขายนะครับ ราคาเพียงชุดละ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สั่งซื้อมาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ สาย multi-core ยาว สอง เมตรนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ถึงมิกเซอร์นะครับ ยาวเหลือๆครับ สอง เมตร ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ